เจอแล้ว ไปแล้ว
ทำไรเชฟ
ขุดปลาไหลครับ วันนี้จะมาพามาดูวิธีการขุดปลาไหล รูมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราขุดลงไป เราก็จะไปเจอรูแบบนี้ สังเกตดูนะครับ มันจะมีน้ำ ถ้ารูไหนที่มันมีตัวจะมีน้ำ
อุ้ยเสียงน้ำ น่าจะใหญ่กว่าตัววันนั้นอีกนะ
เจอแล้วครับ เจอแล้วครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ในน้ำเลยอ่ะ
ไปแล้ว
นั่นไง รอย น้ำมันนี่ มดแดงทั้งนั้นเลยตรงนี้
นี่แดงมานี่อีกว่ะ ไปทางโน้นอีก
รูมันจะวนเหมือนวันนั้นนะ
คิดว่ามันจะขึ้น ได้ยินเสียง ข้างล่างยังมีน้ำอยู่เลย มีรูมาทางนี้อีกนะ
เนี่ยรูอะไรเนี่ย นั่นแหละ รูขึ้นมันหรือเปล่า
งานนี้มีเหนื่อยแล้วครับ
เจอแล้วครับ
เจอแล้วครับโอ้ยไปแล้วครับ ไปแล้วครับมันไปแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้ว ใจเย็นใจเย็น แต่ตัวมันก็ยังอยู่นะ นั่นน่ะเห็นแต่หาง ดึงไม่ได้หรอกมันต้องแทงเอา
แดกมันมาเลย
นั่นน่ะรูมันวน
นี่หลายตัว ขึ้นแล้วตัวนี้ ตัวนี้ค่ะแดก ไปไหน ตัวเล็กครับ ตัวเล็กครับ
ลูกมัน
แล้วเอาไปปล่อย เอาอะไรมาใส่เลย ออกมาแล้วครับแดงครับออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว เห็นไงครับ
จับให้ดูหน่อยตัวใหญ่ไหม อุ้ย
ไปแล้วครับโคตรลื่นเลยครับ โคตรลื่นเลยครับ
ใหญ่ ดูครับความใหญ่
มุดเลยครับ
ดูครับความใหญ่
ดูครับผม
มันใหญ่มากเลยครับ
เอาอะไรมาใส่
ตัวใหญ่มากครับ อันนี้รูเล็ก
มันขึ้นมานี่ตัวหนึ่ง มันไม่ไปว่ะ มันก็มีรูขึ้นนะเด็ก แต่มันไม่ไปว่ะ
เจอไหม
นี่ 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 ตัว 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 เจอตัว เจอตัว เจออีกแล้วครับ ดู แดง แดง สอง สอง ไปไหนวะ
ตรงนี้น่าจะเยอะเพราะว่ามันมีน้ำ มดแดงนะพี่ ข้างหน้า เนี่ยมด เนี่ย เนี่ย เสียงอะไร น่าจะเป็นเสียงปลาไหลแหละ ตึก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 
ไปไหนวะ มานี่ มาหานี่แล้ววะ
พี่หางอะไรนะ
ไหน งูใช่ป่ะ
งูดิ
งูที่เราฆ่าได้
ฆ่ามันเดี๋ยวมันเลย
แต่ตอนแรกเลย
มีน้ำ
ตัวนี้แหละ ขึ้นแล้ว
ใช่เลย ขอซูมก่อน มีรูมีน้ำนะครับ
มา
เมื่อกี้ดึงเจอสองเลยเหรอ
จุดสองไปรถตัวหนึ่ง เจอหางแล้วเจอหาง
เจอหางแล้วครับ
ไปต่อครับ
เจอ อุ้ยแยก
ไปทางไหนวะ
โอ้ย
ไปทางไหนวะเด็ก
เรื่องหาง หอยคุด บ่
ฮะ
ซับซับเลยบ่ หาง
มันเป็นรอยอะไรไม่รู้
โอ้เลิกเนาะ
นี่ครับ ผู้ชมของเราทีมงาน
ทีมงาน
ระวังมดนะพี่เห็นมดอยู่ตรงนี้มีไหม ทีมงานของเราครับ ช่างขมกระจกอลูมิเนียม
สวัสดีครับ
นู่น นักล่า
นู่นนู่น
ไปไม่ถูกเลยใช่ไหม
ตามอยู่ละ
ลูกขวามันมีน้ำ
เจอแล้วไปรูนี่ เฮ้ย เอาเลยช่วยกันเลยนะ จะไปไหนรอด เอ้ยมันจะไปไหน
หางมันไปโดนอะไรกัดหรืออะไรโดนไม้อะไรมาสักอย่างนี่แหละ
โดนตัวผู้มันกัด ตอนมันไล่กันกระดึบกระดึบ แต่มาแนวเนาะ
ตัวเล็กมีตัวหนึ่ง
มีหลายตัวเลยนะเนี่ยเนาะ ไม่อย่างมันพัดปีง มันขึ้นมาหายใจวะ
ขึ้นหรือยัง
นั่นนั่นหาง
ดิ
นี่ครับทีมงานของเราอีกคนหนึ่งครับ
เฮ้ย
มันไปอีกเว้ยเดี๋ยวนี้
แต่เชฟตัวลายของเราจะไม่รอดแล้วครับ
จนหอบแล้วครับ
นี่นี่นี่
เฮ้ย
นี่
นี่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  นี่
โอ้มันออกมานี่แล้ว หูมันลัดออกมานี่เลยนี่
ไปดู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 นะไปดูนะ
แง่มันเข้าไปเลยเนาะ
ฮึบ ฮึบ ได้แล้
โอ
ว
อย่างสวย้งามเลยตัวนี้
ยสวย
ตัวนี้สวยเว้ย
นี่สวย นี่สวย
ฮึบเอา อันนี้ มาขึ้นหรือเปล่าคุณนะ มาขึ้นหรือเปล่า ยังบ่ฮอดดอกยังบ่ฮอด
ไปพี่
หูเตอร์หรือหูเตงมัน นั่นแหละ
ขาอ่อนแล้ว
มันโก้งเห็นบ่ นั่นน่ะรูนู่นรูล่างนู่น
เสียม ไปอีก
ไป
หูเองเลย
ขึ้นแล้ว ว้าย ก็ยังบ่เจอตัว เห็นแต่หอยนะ ไปอีกคนนะ
มันอยู่ได้เนาะนี่นะ หูนี่คือบ่คูดเบิ่งบ่
บัวบอลบ่มีน้ำค่ะ
โอ้ หูน้ำนี่บ่มีโต
นอกจากตามตัว
เยอะ
หนูหนูหนู ตัวลายๆนี่ อันตรายตัวนี้
บ่มีพิษ บ่มีพิษ
มีพิษ มีพิษ เอ้ย มันจะไป ขนาดนี้เลยบ่
ขึ้นแล้ว
ขึ้นไหม
โก้
โก้ล่ะ
ใส่ ทางใด
ไป
มันขึ้นอีก โอ้ ตันแท้
อ่ะ มี ยังมีอีกอะไรอยู่นี่
อยู่นี่ หูนี่ หูนี่ก็มีอีกหูนึงเลยวะ
ก็เอาแต่มันนะ ต้องไปเอาใส่ไป ดีเอาไหม
เดี๋ยว
ไปอีกแล้ว
ไปทางซ้าย ไปทางซ้ายทางซ้าย หูแยก เฮ้ยขึ้นไปอีกแล้ว ซ้ายซ้ายเห็นห่างอยู่ฮัน
ไปนั่นนะ
เออ เห็นห่างแวบๆอยู่
เมื่อยแล้ว
ขุดให้มันกว้าง
แต่คุณเอาแต่หูมันเลย นั่นน่ะรู
มือ ซับหัวบ่
โซ่ทำอีกก้อนนี่สบ
เอาไหม ไม่ได้ห่างมัน เฮ้ย เนี่ย
สองตัวสองตัว
เฮ้ย
สองตัวสองตัว
ข้างใด วนมาพี่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นนี่แหละ ขึ้นนี่แหละขึ้นนี่แหละ
ขึ้น10 ครั้งแล้ว
มันวนมาหาหูนี่
ขุดไปขุดมา
ขุดขุดขุดมา อ่ะงูมันอยู่นี่หวะ
เฮ้ย
นั่นน่ะ
เต่าหรืออะไร
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เต่าหรืออะไรนั่นน่ะ ไหน
เออ
เต่า
เต่าเจอเต่าอีก
ด้วย
โอ้โห
มันมาอยู่ได้ไงตรงนี้
อะไรมันจะโชคดีขนาดนี้
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ มีเต่าด้วยครับ
เต่างับ
ดูเลขดิ
เอาไม่ปล่อยครับพวกนี้
เจอเต่าครับ
มีสองตัวเลย
เต่าอกหักครับ นี่เขาเรียกเต่าอกหัก ไม่ดีนะครับ แบบนี้เจอรีบเอาไปปล่อยเลย เดี๋ยวจะอกหักเหมือนเต่า
ครับครับมาแล้ว
เฮ้ยสองสองสอง
ก็บอกว่ามีสองตัว เอาอย่าไปทับมัน
เกือบ
เอาเสียมเสียม
สับหางมันแล้วเมื่อกี้นี่
งูอยู่ที่นี่นะมันเอาคอย คุณตอนนี้เนี่ยนะญาติวะมันปลอดภัยวะ นั่นนะเอามันออกมันออกเอามาหนี เอามัน
เจอทั้งงูเจอทั้งเต่า ปลาไหล
อันนี้มันวกออกมาแล้ว แสดงว่าหูตันแล้ว อาโบแม่ห่าง โอ้โห
อุ้ยไปอีกตัวหนึ่ง ไปอีกรูหนึ่ง
เอาไป
มาแล้วครับเต็มถังเลยวันนี้
เอา
เลี้ยวขวา
หาย
ไม่ใช่เหรอ
ลงมานี่
ระวังระวังระวัง
นี่ข้างบนนี่ข้างบนข้างบน
นั่นน่ะ
ตัวนี้ท่าทางจะตัวใหญ่ว่ะ
อุ้ย
ออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับ
อุ้ย ไม่
ออกมาแล้วครับ เป็นไงครับ ครับ
โอ้ยทีมงาน
มัดสาว่าเลย เกียบซับเนาะ โอ้เดียวละเธอ
นี่เขาเรียกเต่าอกหัก
ยังมีอีกเลยนี่
ฮะ แต่ยังมันออกอยู่นี่กลางคืน ดินยังเปียก
ไม่ออกมันจำศีล อุ้ย
ทางไหนทางหัวทางหางวะ
ขุดอีกไหมนะ
ทางนี้หัว
ให้กี่ตัวนี่
ขุดอีกไหมนะเหี่ยวตรงนี้
ทางนี้หาง
ลุ้นลุ้นคนลุ้น
คนลุ้นก็รอลุ้นนะครับ
ตรงไหน
รอลุ้นครับ คนขุดจะไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยว
พักเหนื่อยก่อนครับ
มันเป็นรูมันปีนมา ไม่ได้แล้วนะ น่าจะหมดแล้วมั้ง
เป็นไงครับเป็นไงครับ เป็นไงครับ
ต้องมา หาประสบการณ์ด้วยตัวเองครับ ถึงจะรู้ครับ ความเหนื่อยมันมีจริงครับ กว่าจะทำคลิปได้นะครับกว่าจะทำคลิปได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe สับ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  ให้มันละเอียดไปเลย